สวัสดีครับ Apple ไม่เพียงปล่อย iPadOS ยี่สิบหก ตัวเต็มมาให้อัปเดตกัน แต่ยังปล่อย iPadOS สิบแปดจุดเจ็ด ตัวเต็มมาให้เลือกอัปเดตกันได้ด้วยครับ เพื่อนๆสามารถเลือกติดตั้งกันได้ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สำหรับ iPadOS สิบแปดจุดเจ็ด รองรับ iPad ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iPadOS สิบแปดจุดหกจุดสอง เป็น iPadOS สิบแปดจุดเจ็ด บน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว M สี่ ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กิกะไบต์เท่านั้น เราไปอัปเดตกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iPadOS สิบแปดจุดเจ็ด คือ สองสอง เอช สองศูนย์ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้ Apple ไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่อะไรเข้ามานะครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPadOS สิบแปดจุดหกจุดสอง หรือเวอร์ชันก่อนหน้า Apple แนะนำว่าให้อัปเดตเป็น iPadOS สิบแปดจุดเจ็ด เพราะการอัปเดตครั้งนี้เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กและเพิ่มความปลอดภัยเป็นหลักให้กับข้อมูลส่วนตัวต่างๆในเครื่องของเราครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการฟีเจอร์ใหม่ๆ ต้องการคุณสมบัติใหม่ๆ ต้องอัปเดตเป็น iPadOS ยี่สิบหก ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ